ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม OP Adventure of Pirates กันนะครับผมเกมนี้ผมชอบมากนะครับผมเพราะว่ามันมีแบบ ให้ แบบว่าเราตีแล้วมันออกได้นะครับผมเดี๋ยวผมเข้าให้ดูแล้วกันนะครับผมสักอันหนึ่งนะ จะแป๊บนะครับผมโหมดนี้มันเข้าช้านะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวผมตีให้ดูนะแต่ว่าคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับผม วิธีหาตั๋วนะครับผมตั๋วสุ่มตัวละครนะครับผมเป็นตั๋วสีชมพูนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ผมมีอยู่10อันนะครับผม วิธีแรกนะครับผม เช็คอินนะครับผมวันที่2นะนี่ครับได้อันหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้จากการซื้อตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะ ประมาณ500เพชรนะครับผมตรงนี้ นี่ก็คือวิธีแรกนะครับผม ผมลืมบอกไปนะครับผมวิธีที่ผมจะบอกนี้คือวิธีของสายฟรีนะครับผม บางอันอาจจะใช้เพชรนะครับผมโอเค อันที่2นะครับผมเข้าตรงอีเวนต์ข้างบนนะครับผมนี่ตีบอสตรงนี้นะครับผม Easy นะครับผมจะได้1ตัวนะแล้วก็ Hard ก็จะได้1ตัวแต่ว่า ไอ้ตัวนี้ก็จะได้2ตัวนะครับผมมันก็จะยากไปเรื่อยนะ แล้วก็ level up นะครับผมตรงนี้นะ นี่ ผมได้มาแล้วนี่ ผมเลเวล45นะครับผมก็ได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม โอเคแล้วก็อันต่อไปนะครับผม ได้จาก ภารกิจตรงนี้นะครับผมข้างบนนี้นะนี่ตรงเรือข้างบนนี้นะครับผม ให้เรารีหานะครับผมนี่ ผมรีหาได้นะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผมนี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงเล่นผ่านด่านนะครับด่าน5ก็จะได้1ตัวนะครับผม แล้วก็ด่าน60ก็จะได้1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนี่มีแค่นี้นะครับผมตรงนี้ โอเค แล้วก็ ตรงช็อปนี้นะครับผม ผมจำไม่ได้ว่ามันจะออกอีกไหมตอนแรกมันออกนะครับผมตอนแรกมันมีอยู่นะ ที่เราสมัครใหม่ๆครับ แล้วก็ตรงไหนอีกวะเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับผมอาจจะบอกไม่หมดหรือ อะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็บอกเท่าที่ผมรู้นะครับ นี่แล้วก็ตรง arena ด้วยนะครับผม นี่ตรงกล่องข้างล่างนี้นะครับผม อัน20กับอัน35นะครับผมมันก็จะได้มาอีก2ตัวนะครับ โอเคนะครับผมนี่แหละครับผมเท่าที่ผมรู้ก็จะมีเท่านี้นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผม คลิกเข้ามาตรงโปรไฟล์เรานะครับผมนี่มันเขียนว่า โบนัสนี่นะครับผมคลิกเข้าไปนะครับผม นี่อันนี้นะครับผมให้เราคลิกเคลมนะครับผมมันก็จะได้เพชร300แล้วก็ตั๋วหนึ่งนะครับผมได้แบบฟรีๆเลยนะตัวนี้ มันก็จะเข้าไปในกล่องจดหมายเราก็ให้เราเข้าไปรับเลยนะครับผม นี่นะครับผมรับไปแล้วนะ เผื่อใครยังไม่รู้ครับผมอันนี้ ทุกคนน่าจะยังไม่ค่อยรู้หรอกครับอันนี้ มีแต่คนส่วนน้อยเท่านั้นแหละครับที่รู้ตรงนี้ โอเคนะครับผมถ้างั้นเราก็ไปสุ่มเลยดีกว่านะครับผม จะมาบอกอย่างเดียวมันก็ ยังไงยังไงนะครับผมก็จะมาสุ่มเกลือให้ดูเลยนะครับ อันนี้ผมให้แนะนำนะครับเป็นหนวดขาวกับโซโลนะครับผมว่ามันดีนะถ้าแสงสีน้ำเงินอย่างนี้แปลว่าไม่ค่อย ได้พวกตัวกากครับผม ขอข้ามไปเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเกลือนะครับผม แต่ว่าถ้าจะสุ่มแค่10ตัวอย่างนี้มันก็ น้อยเกินไปนะครับผมเดี๋ยว ผมขอเข้าอีกรหัสก่อนละกันนะครับ ผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับผมตรง VIP นะครับผมนี่คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวนะเข้าผิดอันอันนี้ไม่ใช่ นี่ครับผมเข้ามาตรงนี้นะครับผมให้เราคลิกอัน ข้างล่างสุดนะครับผมแล้วก็คลิกอันที่2นะนี่อันข้างล่างนี่อันที่2นะครับผม มันจะมีตรงนี้จะมีให้ใช้เพชรซื้อเอานะครับผมได้10อันแล้วก็ได้5อันนะครับ10อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ 1,900 นะครับผม 1,900 กว่าๆแล้วก็5อันนี้ก็จะเป็น900ครับผม5ตัวนะ โอเคครับนี่รหัสนี้ผมก็มาผมจะรับตรงโบนัสให้ดูรหัสนี้ผมยังไม่ได้รับนะ โอเค Success มานี่ครับผมก็จะเข้ากล่องจดหมายให้เรานะ รับไปเลย หน้านี้ก็มีอีก20นะครับผม ไปกันเลยเดี๋ยวเราขอส่งฟรีก่อน โอ้โห มา โอ้โหสีน้ำเงินนะครับผมได้ไม่เกิน4ดาวนะสีน้ำเงิน โอ้โหได้เยอะแต่ว่าไม่ดีนะครับผม มาสีทองโอ้โหสีทองไม่ออก บ้าไปแล้ว โอ้โหทำไมมันเกินอย่างนี้วะเนี่ย นี่ครับผม มาถ้าเราจะสุ่มแค่นี้มันก็ เอาอีกนะครับผมผมมีอีกรหัสนะ แล้วก็เราดูอีกรหัสหนึ่งเลยครับผมตัดไปที่อีกรหัสหนึ่งเลยนะ มาครับผมมาอยู่กับอีกรหัสหนึ่งนะครับผม มันก็เป็นรหัสดองผมเองนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่ถึง20นะ ขอรับ อีกก่อนแป๊บ นี่ ครบ20ละ และถ้าใครอยากรู้นะครับผมเล่นเซิร์ฟอะไรนะครับผมเล่นเซิร์ฟ65นะครับผมเซิร์ฟพวกนี้คนไทยเล่นเยอะนะครับ ก็มาเล่นด้วยกันได้นะ64 65 66นี่นะครับผมว่าคนไทยเล่นเยอะนะ อีก20ตัวนะครับผม ก็จะหมดแล้วนะโอ้สีแสงสีทองมาแล้วมีโอกาสลุ้นได้ตัวดีนะครับผม ตัวไหนตัวไหน ปึ๊บ โอ้ได้การ์ดนะครับผมกราฟผมว่าเป็นแท้งที่ดีเลยนะครับผม ถ้าใครมีก็ปั้นได้เลยนะครับเฮ้ยออกอีกตัวว่ะ อาคาอินุเฮ้ยไม่ใช่ดิ ชื่ออะไรวะตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว ขออภัยด้วยนะครับ มาอีก10สุดท้ายนะครับผม เฮ้ยแสงสีทองมารหัสนี้ไม่เกลือนะครับผม แต่รหัสก่อนหน้านั้นเกลือนะครับ มาตัวแรกเลยวะ โอ้โหตัวเกลือนะครับผมตัวนี้ มาอีกไหมอีกสักตัวไหม ว่าน่าจะหมดแล้ว นั่นไง โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้างั้นก็ไปกับความเกลือนี้เลยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ